สวัสดีครับ พบกับกับผม KuhakuPT อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ์ตูนไทยเรื่อง ปมสยองนะครับอ่า ซึ่ง เป็นเล่มหนึ่งถึงเล่มห้านะครับ จบภาคแรกนะครับ ซึ่งการ์ตูนปมสยองเนี่ยนะครับ ก็เคยได้รับการ ตีพิมพ์ เป็นเล่มนะครับ ครั้งแรกนะครับ โดยสำนักพิมพ์นี่ครับ ซึ่ง บริษัทสำนักพิมพ์ KAFAE STUDIO นะครับ KAFAE STUDIO ซึ่ง เจ้าของสำนักพิมพ์ได้เปิดเจ้าของผู้วาดสิครับ ได้เปิดพิมพ์เองนะครับ ซึ่งเรื่องปมสยองนี้ครับ จะจัดวาดโดยคุณ ยุทธภูมิ ตั้งสิริสัมพันธ์นะครับ อดีตนักวาดของ ไทยคอมิกนะครับ ซึ่งก็มีผลงานมามากมายอย่างเช่น ล่า มหากาพย์ถนนพระอาทิตย์ ต้นสนทรายขาวหนีตาย นรกสามทับหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่าซึ่งปมสยองนี้ก็ คุณยุทธภูมิเนี่ยได้เขียนลงใน ไลน์เว็บตูนนะครับ ซึ่งใครอยากอ่านก็สามารถไปอ่านได้ไลน์เว็บตูน ซึ่งไลน์เว็บตูนจะจบแค่ภาคแรกนะครับ ซึ่งคุณยุทธภูมิก็ได้เอาในไลน์เว็บตูนนะครับ มาพับมาจัดทำพิมพ์เป็นรูปเล่มนะครับ รวมแล้วได้ สี่เล่มครึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปเล่มนะครับ นี่ครับรูปเล่ม ราคาทุกเล่มนะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีหน้าปกภาพสวยงามมีเลสบอกชื่อผู้แต่งนะครับ อ่ารูปเล่มก็จะเป็นขนาดบิ๊กบุ๊กนะครับ มีประมาณสองร้อยหน้านะครับ ต่อเล่ม ภาพข้างในก็ สวยงามคมชัดใช้กระดาษกรีนรีดนะครับนี่ครับความเลือดสาดเขาข้ามไปนะครับ อาจจะไม่จัดลงใจเท่าไหร่ นี่ครับ การพิมพ์คมชัดภาพลายเส้นเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ การ์ตูนไทยนะครับ สิบแปดบวกนะครับ บางภาพก็โป๊ภาพก็ไส้ไหลนะครับ เล่มสองก็เหมือนกันนะครับ ขนาดบิ๊กบุ๊กกระดาษอาร์ตเหมือนกันนะครับ นี่มีฉากแอคชั่นบู๊ เล่มหนึ่งก็เหมือนวางเนื้อเรื่องนะครับ เล่มสองเล่มสามเริ่มเปิดเผยปมครับเห็นไหม ไปดูภาพข้างในนะครับในการตัดสินใจนะเผื่อ ใครสนใจจะไปซื้อนะครับ กระดาษอาร์ตทุกเล่มครับ พิมพ์คมชัดเจนดีครับเห็นไหมครับ นี่แล้วก็มี บอกว่าเขียนวันที่เท่าไหร่ นะครับ สำนักพิมพ์อะไรนะครับ เล่มสี่ครับ เผื่อใครติดใจลายเส้นสามารถไปหาซื้อได้นะครับ แล้วก็เล่มห้านะครับจบภาคแรกนะครับอาจจะมีบอกอยู่ว่า จบภาคนะครับเนี่ยตรงนี้ครับจบภาคเล่มห้าปมสยองครับ กระดาษอาร์ตหนักข้อเสียคือหนักครับ ไซไฟครับสิ่งมีชีวิตนอกโลกมีอยู่จริงครับ อันนี้คือขึ้นภาคใหม่นะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับภาคใหม่เนื้อหาของภาคใหม่ นะครับ กรุงเทพนะครับเกิดโดนยึดครองครับเนื้อหาภาคใหม่ ภาค Infinity นะ เราขอมาพูดถึงด้านเนื้อเรื่องกันหน่อยนะครับเนื้อเรื่อง คือ เกิดคดีฆาตกรรมนะครับติดต่อกันโดยที่ คนร้ายหาคนร้ายไม่ได้แล้วมันเป็นการเหมือนแบบว่า ผู้ตายนะฮะ ฆ่าตัวตายเอง แต่มันเป็นคดีฆาตกรรมที่พิศวงนะครับจึงมีหน่วย สืบสวนสอบสวนพิเศษเนี่ยนี่รู้สึกว่าคนนี้นะการินถ้าจำไม่หรือการันนะครับจำชื่อไม่ได้ คนนี้นะเป็นผู้นำทีมนะครับในการสืบสวนสอบสวนพิเศษนะครับ เป็นทีม แล้วก็จะมีเข้าไปพัวพันกับสาวน้อยผู้มีพลังพิเศษ นะครับว่าเป็นความไซไฟนะมนุษย์ทดลอง นะครับก็คือต้องตามหาให้ได้ว่าคดี พวกนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร และใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังของคดีนี้ แล้ว ห้องทดลองเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ ทำไมถึงมีมนุษย์กลายพันธุ์ปรสิตเนี่ยครับตอนแรกนึกว่าไททันเนี่ยมนุษย์กลายพันธุ์ปรสิตแบบนี้ออกอาละวาดนะครับในเรื่องหลังๆ อ่าแล้วคนร้ายที่อยู่เบื้องหลัง เป็น มนุษย์ทดลองหรือไม่ จะจับคนร้ายได้ยังไงนะครับ ก็เนี่ยนะครับนี่คือเนื้อเรื่องหลักๆก็คือการสืบสวนสอบสวนคดีนะครับ คือ ผู้ร้ายฆ่าตัวตายแต่เป็นคดีฆาตกรรมนะครับ อ่า ก็เนื้อเรื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แต่ว่า รับรองความมันนะครับ ทวีความมันแน่นอนนะครับ เอานะครับ มาสรุปคะแนนกันดีกว่าครับ ด้านรูปเล่มเนี่ยครับ จัดทำเนี่ยขนาด Big Book Art มันเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ ซึ่งมันยังมีภาพ บางภาพที่ ดูแล้วไม่ smooth เท่าไหร่ ถ้าที่ผมอ่านไปนะครับ คือยังไม่ สวยคมเท่าไหร่ อาจจะเป็นที่ปัญหาการวาดผมว่าไม่ได้เป็นปัญหาที่การพิมพ์หรอกนะครับ ส่วนถ้าเนื้อเรื่องช่วงแรกผมถือว่าเป็นเนื้อเรื่องใหม่มากเลย ผมไม่เคยอ่านแนวที่แบบไส้ไหลสยองขวัญแบบนี้ หนักๆ ผมให้เนื้อเรื่อง ดีนะครับ ผมยอมรับว่าดีแล้ว แต่ว่าหลังๆผมว่ามัน ไซไฟมีการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ฉากสู้ยังไม่แอคชั่นมากเท่าที่ควร ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนครับสำหรับด้านเนื้อเรื่องนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถไปหาอ่านได้ใน ไลน์ เว็บตูนก่อนนะครับ หรือถ้าสนใจจะสั่งซื้อ ให้ติดต่อไปที่ นี่ครับ ข้อมูลตรงนี้เลยครับ โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ นี่ก็ได้นะครับ หรืออีเมล หรือ Facebook ยุทธภูมิคอมิก หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ได้เลยครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเล่มละสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเพิ่มกล่องด้วยกล่องน่าจะสามร้อยนะครับ อ้าวเดี๋ยวให้ชมกล่อง ก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาหนังสือใส่กล่องชมก่อน จะจากกันนะครับ อ่ะมาชมตัวกล่อง box set ซีซั่นหนึ่งกันนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ก็เป็นรูปไททันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีคล้ายๆรูปไททันนี่คือนักปรสิตในเรื่องครับ ปมสยองนะครับ อันนี้เป็น KAFAE STUDIO นะครับ ดูด้านล่างครับ ด้านล่าง ดูด้านบนทำหนักมากครับ เพราะว่า หนังสือเป็น กระดาษอาร์ตเนี่ยนะฮะ แล้วก็พอจัดเข้าเล่มเนี่ยครับ ห้า ห้าเล่มครับ เรียงกัน สวยงามครับ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อ ปมสยองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Facebook ยุทธภูมิคอมิกนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ อยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนวงการการ์ตูนไทยนะครับ ให้เจริญยิ่งขึ้น ซึ่ง ท่านยุทธภูมิเนี่ยออกมาจัดตีพิมพ์เองนะครับ เหมือนเป็นบก.เอง นักเขียนเอง นักขายเองนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะ ถ้าหากไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ